แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือคาบ้านยูไนเต็ดวะ ไอสัตว์เอ้ย มึงคาบ้านไม่พักเลยอ่ะ6เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกที่เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดคาบ้านไป5ไอสัตว์คือมึงตั้งใจจะทำสถิติที่เหี้ยที่สุดในประวัติศาสตร์ให้ได้เลยใช่ไหม ตั้งแต่นอตติงแฮมฟอเรสต์บอร์นมัธนิวคาสเซิลไบรตันยังคริสตัลพาเลซ มีแค่ทีมเดียวที่มึงสามารถเอาชนะได้ คือเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยของตารางและเกือบจะไม่รอดด้วยซ้ำในวันนั้นถ้าไม่ได้10นาทีสุดท้ายจากอามัด ไอ้เหี้ยมึงต้องเหี้ยอะไรขนาดนี้วะ คือแบบ อุตส่าห์จะเป็นครั้งแรกใน ฤดูกาลนี้ที่จะชนะได้4นัดรวด อุตส่าห์ชนะมา3นัดติดยูโรปาลีกเข้ารอบสวยๆด้วยอันดับที่3โมเมนตัมกำลังดีตัวผู้เล่นก็หมุนเวียนมาได้อย่างดีแล้ววันนี้ได้เล่นในบ้าน โอ้โห ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลย มีคำถามอะไรคำถามมากมึงซ้อมเกมรุกกันยังไง ครึ่งแรกเนี่ยครองบอลเกือบ 70% นะครับครองบอลเกือบ70โอกาสยิง10ครั้งเข้ากรอบเป็น0มึงจะเอาประตูมาจากไหนแค่มีปัญญายิงให้เข้ากรอบยังไม่มีปัญญาเลยและทั้งเกมแมนยูไนเต็ดนะครับ90นาทีบวกทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยมีโอกาสยิง17ครั้งจาก17ครั้งเข้ากรอบแค่2ครั้ง กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยถึง 10% ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วที่แบบคำถามหนึ่งคือมึงซ้อมเกมรุกกันอย่างไรใช่ไหม อีกคำถามหนึ่ง โค้ชลูก set piece จำเป็นต้องมีอยู่ไหม เรื่องของเรื่องครับลูกแรกมึงเสียจากลูก set piece ถูกป่ะโอเคมึงเสียไม่พอเวลามึงได้ลูก set piece เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟรีคิกหรือเตะมุมวันนี้11ครั้ง ใช้โอกาสหรือสร้างประโยชน์จากลูก set piece จะเตะมุมไม่ได้เลย แล้วมึงจะจ้างโค้ชมาทำแมวน้ำอะไรไม่ใช่สิมึงจะจ้างมาทำเหี้ยอะไร ในเมื่อเกมรับมึงก็ไม่ดีเกมรุกมึงก็เหี้ย ไอ้สัตว์ก็ไปดูแต่ละลูกโอ้ยลูกแรกนะครับ เขายิงมาไอ้โอนาน่าก็ตามมาตรฐานแหละแต่คนเข้าไปซ้ำเนี่ยพวกมึงไม่มีใครที่จะสแกนเลยหรือว่าใครมันธรรมชาติของเกมรับอะไอ้เหี้ย บอลมันมาอย่างนั้นมึงก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะไปแบบมึงก็ต้องรู้ไหมว่ามันต้องมีคนที่เข้าไปซ้ำอะไอ้นี่ไม่เหี้ยเท่าไหร่ ลูกที่2ครับตัวเองได้ทำเกมรุกอยู่ไปเสียบอลไปจ่ายเข้าตีนเขาดื้อๆและหลังจากนั้นครับให้สังเกตเรนี่โยโร ไอสัตว์มึงเห็นเขาวิ่งมาแท้ๆนะครับให้ไปตั้งใจดูผมไปตั้งใจดูและไปดูย้อนหลัง ไอช็อตเนี้ยหลายครั้งมากจนกว่าจะมั่นใจว่ามันใช่จริงๆไอช็อตที่ไอตัว assist ผมนึกชื่อไม่ออกช่างแม่งเหอะมันวิ่งมาไอโยโรมันยังเห็นอยู่เลยนะ แต่แล้วครับเสี้ยววินาทีครับโยโรไม่รู้มันคิดเหี้ยอะไร เห็นอยู่ว่าเขาวิ่งมาหาตัวเองวิ่งเพื่อจะไปข้างหน้ามันวิ่งไป ซ้อนไอ้ดาโลทั้งที่ดาโลแม่งก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่โดนเลี้ยงผ่านไปแล้ว ทีนี้เป็นไง แม็กควายก็ต้องมาตามมาอีกทางนู้นก็โล่งอีกไอ้ฝั่งนี้ก็หลุดอีก ไอ้เหี้ยแบบ เก็บปวดอ่ะโหแม่งทำงานมาก็เหนื่อยมานั่งดูพวกมึงเนี่ยโอ้ย คือเข้าใจแหละว่าพรีเมียร์ลีกคือเกม pre-season ผมไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะจบอันดับเท่าไหร่ แต่6นัดในโอลด์แทรฟฟอร์ดมึงแพ้ไปถึง5นี่มันเหี้ยเกินไปแล้วนะเว้ย พวกมึง โอ้ย ไอ้เหี้ยแบบ หมดคำจะพูดว่ะเกมรุกก็เหี้ยเกมรับก็เหี้ยลูก set piece ก็เหี้ยเหี้ยทั้งรับเหี้ยทั้งรุก ประมาณนี้แล้วกันหงุดหงิดเว้ย กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับใครมีสินค้าอะไรอยากให้ช่วยโปรโมทก็ตามนี้เลยครับขอบคุณครับ